สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบุ๊กนะครับ จากช่อง bookma leawkubbb นะครับ หลายคนนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เคย อันนี้นะครับออกไปหาซื้อโอเดนย่าหรือว่าเปิดการ์ดกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาจำลองนะครับ ถ้าสมมติว่า เราซื้อขนมโอเดนย่านะครับ แล้วเราเปิดการ์ดทั้งหมดนะครับ เป็นใบวิบวับหมดเลยนะครับ เราจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับทุกเพื่อนๆดูเรารู้สึก ยังไงถ้าเปิดได้ วิบวับหมดเลยเงี้ยครับ อันนี้คือการจำลองนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งใส่ไปเป็นการ์ดวิบวับหมดเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามีใบไหนบ้าง ครับเรามาจำลองแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ การ์ดที่ผมใส่ไปวิบวับทั้งหมดนะครับ เริ่มจากใบแรกนะครับ แทนแทน นี่นะครับ พิกโกโลนะครับ ปึ๊บ เป็นโงกุลนะครับ124นะครับอันนี้ โกฮังนะครับ126นะครับ คู่ที่2นะครับ พิกโกโลนะครับ นี่ผมตัดไปแล้วนะครับ ปึ๊บ แต่นั้นแตนแต่นั้นแตน ปึ๊บ พิกโกโลเลยนะครับ อันนี้เบอร์64นะครับ กับฟิเซอร์นะครับสมุนฟิเซอร์นะครับน่าจะ109นะครับเบอร์นี้ นี่นะครับโกฮังนะครับ ตื้อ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  มาแล้วครับ เป็นเบชิต้านะครับป่าเบนะครับ กับโงกุลนะครับ ซองต่อไปนะครับ นี่นะครับโกฮังนะครับเรามาเปิดดูนะครับ ฟึบมัว ลุ้นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้นะครับผมลุ้นให้นะครับ นี่นะครับ โงกุลกับเซลล์นะครับ หลังเป็นเบอร์เป็นเซลล์นะครับ ซองต่อไปนะครับ นี่นะครับ เทพเจ้ามังกรนะครับ ฟึบ นี่นะครับ นี่เป็นในนี้นะครับ โซกฟีนะครับ นี่ซองเทพเจ้ามังกรนะครับ ฟึบ ออกมานะครับ เป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ กับพิกโกโร่นะครับไอ้กับฟิเซอร์นะครับ นี่นะครับ ฟึบ เต้นเต้น นี่นะครับ เป็น โงกุนกับฟิเซอร์เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ซองโงกุนนะครับ จะนี่นะไหมครับ ลองดูกันนะครับ ฟึบ เป็นโกฮังนะครับ กับโกคูนะครับ พ่อลูกนะครับ นี่ซองโกคูอีกแล้วครับ ปึ๊บ เป็นโงกุนปล่อยพลังขึ้นเต่านะครับ กับเบชิต้านะครับ เฮ้ยใบนี้ขอบทองเลยนะครับโอ้โหขอบทองเลยนะครับ มาแล้วครับใบแรกนะครับขอบทองนะครับ นี่ขอบทองนะครับ นี่ลองต่อไปนะครับตัวเท่าเต่านะครับ นี่นะครับ แกะนะครับปึ๊บ ชึบเอามาแล้วครับขอบทองอีกใบแล้วครับ ลายพุทธเท่าเต่าอีกแล้วนะครับ ลองดูกันนะครับฟึบ ขอบทองอีกหรือเปล่าครับ นี่นะครับ โกหังนะครับ ปึ๊บเอาขอบทองแล้วนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับซองหยำฉานะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเปิดนะครับฟึบ เป็นโกหังนะครับ นี่ขอบทองหรือเปล่าเฮ้ยฟึบขอบทองนะครับ อีกแล้วนะครับ ต่อไปหยำฉาอีกซองนึงครับ ฟึบ เปิดนะครับฟึบ ขอบทองหรือเปล่าขอบทองหรือเปล่า เฮ้ยขอบทองจริงด้วยครับ โกหังนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือ3ซองสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับให้จบนะครับ4นะไอ้3ซองนะครับปึ๊บ ต่อไปซองกุลิลินนะครับ ตอนนี้เราได้มาแน่แล้วนะครับ ใกล้จบแล้วนะครับ ปึ๊บ ฟึบเซลนะครับ ขอบทองหรือเปล่าเฮ้ยทองจริงด้วย นี่นะครับ ซองรองสุดท้ายนะครับ ได้ขอบทองหรือเปล่าคุณลิลินนะครับฟึบ เปิดมาครับฟึบ ปึ๊บขอบทองหรือเปล่าดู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  โอ้ย ไม่ทองไม่ทองฟึบเฮ้ยแต่เป็นเบชิต้านะครับมีตำหนินะครับ โอ้โหอย่างนี้ถือว่าได้นะครับได้นะครับ อีกซองนึงนะครับ ปึ๊บนะครับ ทองหรือเปล่าไม่ทองนะครับ เป็นโงกุลนะครับวิบวับนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ วิบวับหรือเปล่าไม่วิบวับนะครับ โอ้ เป็นทั้งฟันนี่ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับใบนี้ก็ได้นะครับถือว่าแรงนะครับเพราะชื่อผิดนะครับ อันนี้สองท้ายนะครับ ปุ๊บ นี่ครับปุ๊บ ปิกาโลนะครับปิกาโลอีกแล้วนะครับ เปิดมาครับปุ๊บเอาถังอีกแล้วครับถือว่าแรงนะครับใบนี้ อย่างนี้นะครับพี่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ ว่ามีใบไหนบ้าง นี่นะครับ นี่นะครับแรนะครับ แล้วก็มีใบนี่นะครับ ขอบทองนะครับนี่พิมพ์ผิดนะครับ เป็นแรนะครับ ขอบทองนะครับเหมือนจะมี6ใบนะครับไม่ซ้ำด้วยนะครับ โชคดีเปิดมาไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ได้ถัง2ใบนะครับ ถ้าทุกท่านได้แบบนี้ทุกท่านรู้สึกไงครับอันนี้เราเปิดจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับถ้าสมมติว่าเปิดมาเราได้ทั้งหมดเป็นการ์ดแรนะครับยัง ครับลองดูนะครับ ครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับถ้าสมมติว่าเราได้วิบวับหมดเลยนะครับแล้วเรารู้สึกไงบ้างนะครับถ้ายังไงใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับถ้าคลิปนี้มียอดคนดูถึง 100,000 วิวนะครับ ผมจะมาเปิด อันนี้ให้ดูนะครับเปิดการ์ด โปเกมอนครบรอบ 25 ปีให้ดูกล่องหนึ่งนะครับถ้าได้ 100,000 วิวนะครับยังไงก็ช่วยฝากช่วยกันดูนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง bookma leawkubbb ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ